มาพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็ค Player of the Week ประจำพฤหัสที่ สามสิบ เดือนที่ ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะพี่โคได้ปล่อยมานะครับ มันไม่ใช่เงา มันกึ่งเป็นเงาแล้วก็ตัวอักษรใบ้ๆมานะครับ ฝั่งซ้ายสุดจะเขียนว่าตัวที่ออกจากตัวอ่าออกจากสโมสรไปแล้ว หรือว่าตัวที่ retire ไปแล้วนะครับ ส่วนตรงกลางก็คือนักเตะที่volley ได้นะครับ ส่วนด้านขวามือก็คือเป็นนักเตะที่เพิ่งได้แชมป์นะครับถ้วยแชมป์มานะครับ ซึ่งคนแรกที่ผมคาดนะครับก็คือซ้ายมือนะครับ น่าจะเป็นทางด้านโทนี่โครสครับ ส่วนตรงกลางน่าจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากชิลูนะครับผม ส่วนฝั่งขวานี่คือเป็นใครก็ได้นะครับ ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าปารีสนะ เพราะว่าปารีสก็เพิ่งได้แชมป์มาแมนยูก็เพิ่งได้แชมป์มา แต่ผมขอเต็งไปทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีโอกาสที่จะมามากกว่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับนักเตะที่มีโอกาสมาก็จะมีกานาโชบูโน่ อาดาบัตแล้วก็ไมนูนะครับ ส่วนตัวผมขอเต็งไปทางบูโน่นะครับ จะบูทเขียวนะ ถ้ามาก็จะบูทเขียวนะครับ เหมือนโทนี่โค้ดนะครับ ถ้าโทนี่โค้ดมาจะบูทเขียวครับ เพื่อนๆคิดว่าใครจะมาลองคอมเมนต์กันมาดูครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะ เพราะว่าการยืนยันครั้งนี้ถือว่ายากใช้ได้เลยนะ เพราะว่าพี่โคไม่ได้ปล่อยเงาหรือว่ารูปร่างอะไรออกมาเลยนะทำให้การคาดเดาครั้งนี้เป็นไปได้ยากนะครับ แต่ก็สามารถที่จะพอคาดเดาไปได้นะครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับ อยากให้นักเตะคนไหนมาลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ อาจจะไม่ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนักเตะที่ผมเอ่ยชื่อมานะครับ ทุกคนมาลุ้นกันครับว่าอยากให้ตัวไหนมาหลังอัปเดตจะได้รู้กันครับผมอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับทุกคนบอกให้ก่อนนะคลิปนี้ไม่ได้อัดในไมค์คอมพิวเตอร์นะอาจจะมีเสียงรบกวนหรือว่าเสียงอะไรนะเพราะว่าอัดในโทรศัพท์นะครับทุกคนคลิปนี้ก็พยายามสุดๆแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ